จะเอาทูบาออกมานะครับ
เรือแล้ว
มึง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 กดอะไรดังเนี่ย
เครื่องมันเบานะเครื่องโคตรเบาเลย
เรื่องเบากว่าทำเป็ดนะครับ
รู้สึก
ดูดู
โคตรเบา
ว่า
โคตรเบาเลย
เออ
เบามาก
โอ้
เนี่ยนี่นะผม อันนี้ก็เป็นข้างในทูบาร์
เออ ข้างในทูบา อันนี้เป็นข้างในทูบาครับ
กล่องเกือบคว่ำนะครับ กล่องเกือบคว่ำนะครับเมื่อกี้
นี่นะ
โอ้โห
ช่างแม่มันนะนี่นะโคตรเบาเลยนะดู
ฮะ ครับโคตรเบาเลยนะครับ
เบามากครับ
เบามากนะ
เบากว่าทำเป็ดอีกครับเนี่ย
โอ้โห
เอาหนึ่ง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิตติกรนงนีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวทูบานะครับ
แม่มาชื่อคุยครับ ผมอยากเล่นให้อยากเล่น
อันนี้คือทูบานะครับ แต่ผมขอไม่ยกนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เครื่องผมเดี๋ยวผมโดนซ่อม
ซ่อมเอง
อันดับแรกผมจะมารีวิวตรง
เอ้ยจับถูกบางซ่อมอยาก
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ผมจะ โอเคต่อนะ
ต่อต่อ
อันนี้ผมก็จะมาดูตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นปากลำโพงมันนะครับก็
ปากโคตรเล็กเลยนะผม
เดี๋ยวก็เลยเลยครับ
ปากโคตรเล็กเลยครับ อันนี้เป็นทูบาไม่เคย
มันก็ตีนะครับ
ทูบาที่
มันมันไม่
มันก็กดมันก็กดแรงไปแล้วบางทีปุ่มจะหลุดมาทับพ่อไม่ได้แล้ว
อันต่อไปครับก็จะเป็น
โอ้เล็กมากเลยครับ
เดี๋ยวผมแบกให้ดูครับ
ได้นะ
ครับ อันนี้เป็นทูบาอายุร้อยปีครับ
นี่นะเล็ก นะผมร้อยปีนะ
โอ้ย
โอ้
เป็นไงนะผม
ที่หมุนแบบสามร้อยหกสิบองศาสิบรอบนี้
นี่นะ นี่นะ แบบนี้นะนี่ก็เป็นเวลาถือนะ
อันนี้จะเขาเรียกว่าจะเป็นทำให้มันนิ่มครับ ตอนกดมันสามารถ อันนี้สามารถชักออกมาได้นะครับ
นิ่มมากเลยนะโอ้โหเสียงโคตรนิ่มอ่ะโอ้โห
โอ้โห
เสียงโคตรเบาเลยนะ
โอ้ยนิ่มชิบหายเลยนิ่มครับ
อันนี้ก็จะเป็นเมาส์ครับ ลูกลากเมาส์ก็จะแบบผ่านการใช้งานมาหลายสิบปียี่สิบปีครับ
อันเล็กมากเลยนะครับโอ้โห
เล็กมากเลยนะครับ
โหอันเล็กเท่าตัวเพื่อนผมเลยนะครับ
อันเล็ก อันนี้ก็จะเป็นแบบท่อแบบนั่งครับ แบบคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ
เออ ใช่ไม่ใช่ก็ใช่ใช่ไปเถอะเออใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามัน
เบาะนุ่มอะครับ ให้มัน
ใช่ครับ ในนี้สามารถยัดคนลงไปได้คนหนึ่งเลยนะครับ
ลองไหมอยากลองไหม
ไม่ไม่ไม่กูไม่อยากลองเลย
อันอันนี้คือแบบ อันนี้คือแบบเอียงละ
แบบเอียงเอียงผม
อันนี้แบบยกครับ แบบเป่าแล้วก็ยก
มาชิ่งครับ
มัชชิ่งนะครับ มัชชิ่งโอเค อันนี้เอ้ยแป๊บนึงผมขอใส่เข้าไปก่อน
ไม่ใช่ใส่แบบแล้ว
อันนี้ก็จะเป็น
ไขควงที่ไขครับ เอาไว้
อ๋อที่ไข่ครับที่ไข่
เออ
เอาไว้แบบ เอาไว้เปลี่ยน เอาไว้เปลี่ยนท่อครับ
เออ อันนี้ก็จริง ๆ แล้วแต่ก่อนเมื่อหลายปีก่อนเคยมีคนตายอยู่ในกล่องทูบา
เก็บเก็บไอ้เหี้ยเก็บเก็บ
แล้วเขาแล้วแล้วแล้วเขาก็เอาศพยัดเข้าไปใน.